เสร็จแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องประสานเผือกงามครับวันนี้มีเมนู ผัดไทยไร้เส้นเนาะ จะมาผัดให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชม ลุงนันใช้น้ำมันหมูครับมันเพราะว่าน้ำมันหมูจะหอม มากๆเลยผมตอนนี้ นำน้ำมันหมูลงไป อ่านั่น หอมกับกระเทียมเนาะ เอาละครับตอนนี้กระเทียมก็ได้ที่
เอาเร็ว
นำหมูลงไปใส่เลยครับ หมูลงไปใส่ หมูลงไปใส่ก็
ๆยังยังยัง
ใส่ได้
เคี่ยวในแต่ทีหลัง
โอ้ใส่ที่หลังเลยครับแม่บ้านบอกใส่ที่หลังเนาะ อ๋อเอาน้ำลงไปเคี่ยวเลยครับน้ำมะขามเปียก
ใส่ไป
ใส่ไปเคี่ยวกับ น้ำตาลนะน้ำตาลปี๊บ
อ่า
เคี่ยวให้ นัวก่อนฮะ ตอนนี้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย ก็เคี่ยว นัวใกล้นัวแล้วครับนัวแล้วลุงนันจะ นำเส้นลงไปใส่เลยครับ ติดตามด้วยไข่ไก่ใส่ลงไปเลยครับ
จะได้สุกจะได้ไม่ไม่เหม็นคาว
เจียวออกที่หลัง ใส่ไข่กี่ใบครับ
โอ้แค่นั้นนะ
สองใบเอาไว้นู่น
แค่นั้นนะ
จะใส่สองใบ ตอนนี้ก็ น้ำถั่วสงใส่ไปเลย น้ำถั่วสงใส่ไปเลย เออ โอ้พอ อืม เดี๋ยวได้ เดี๋ยวตักใส่ชามมารับประทานกับลุงนันเลยนะวันนี้ สุดยอด ทานกับลุงนันเลยครับทานกับลุงนันเลยนะครับมาทานกับลุงนันเลยเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บผัดไทยไร้เส้นผัดไทยไร้เส้น ทานกันเลยทานกันเลย เส้นใหญ่ๆโอ้เส้นไม่ใหญ่ครับเส้นเล็ก ลุงนันเส้นเล็ก เส้นเล็กไม่มีเส้นใหญ่ครับผัดไทยไร้เส้น เส้นเล็กไม่มีเส้นใหญ่ครับ อืม ยอดครับสุดยอดอร่อยแถวนี้ เมนู <coughs>